ผู้ชายเร่ร่อนคนนี้ถูกปฏิเสธความรักมาแล้ว 999 ครั้ง แต่คืนนี้หญิงสาวธรรมดาคนหนึ่งกลับมองเขาด้วยสายตาที่ทำให้หัวใจเขาหยุดเต้น ทว่าก่อนที่เขาจะยิ้ม เธอกลับกระซิบว่า ฉันรู้ว่าคุณไม่ใช่คนจน และสิ่งที่เธอรู้ คือความลับที่เขาซ่อนไว้ทั้งชีวิต ความจริงกำลังถูกเปิด แต่เธอรู้จักเขามากกว่าที่เขาคิด มากจนเขาเริ่มกลัวว่า ผู้หญิงคนนี้อาจไม่ได้เจอเขาโดยบังเอิญเลย แสงไฟสลั่งในตรอกแคบ กลิ่นควันหมอกปนฝุ่นคละคลุ้ง เสียงรองเท้าขูดพื้นซีเมนต์ดังเบาๆ ชัชวา CEO หนุ่มผู้ปลอมตัวเป็นคนจักก้มหน้าเดินผ่านร้านค้าเก่าๆ หัวใจหนักอือเหมือนถูกถ่วงด้วยความปวดล้า เขาถูกปฏิเสธมานับครา ตั้งแต่ขอทำงาน ขอพักที่ หรือแค่ขอให้ใครสัตว์ยิ้มตอบกลับ ครั้งที่ 999 หญิงวัยกลางคนปิดประตูใส่หน้าเขาแบบไร้ความปรา เสียงปังสะท้อนในหู แรงจนจิตใจเขาสะดุก สายลมเย้พัดผ่านแก้ม แต่แทนที่จะโล่ง เขากลับรู้สึกแสบร้อนเหมือนโดนขีดข่วน เขาหย่อนั่งข้างถังขยะ ไฟถนนส่องลงบนใบหน้าที่ถูกฝุ่นเกาะ ร่างกายสั่นระริเพราะความเหนื่อยและความโดดเดี่ยว เสียงฝีเท้าเบาๆดังเข้ามาใกล้ เหมือนกำลังย่ำผ่านโลกหม่นๆของเขา กลิ่นหอมของสบู่ราคาถูลอยมาตัดกับกลิ่นอับรอบตัว ชัชวาชะงัก หัวใจเต้นถี่ เหมือนมีมืออะไรมาดึงเขาจากความมืดหม หญิงสาวธรรมดา เสื้อซีดๆรองเท้าผ้าใบขาดประกำลังยืนมองเขา ดวงตาของเธอใส แต่แฝงด้วยความระแวงน้อ เหมือนกำลังประเมินว่าเขาเป็นคนอันตรายหรือแค่คนที่ต้องการความช่วยเหลือ ลมพัดแรงขึ้น เศษกระดาษปลิวเข้าหน้าเขาทำให้เขาหลับตาปี ก่อนจะได้ยินเสียงเธอพูดเบาๆ คุณโอเคหาไหมคะ น้ำเสียงอ่อนโยน แต่มีบางอย่างกระตุกความรู้สึกลึกๆ เหมือนตะปูเล็กกำลังกรีดผ่านกำแพงในใจที่เขาซ่าไว้ เขาพยายามตอบ แต่เสียงเขาแหบ แตกพร่า เหมือนลมหายใจที่กำลังจะขา เธอชะโงกหน้าใกล้ขึ้น ระยะห่างแค่คืบ จนเขาได้กลิ่นแชมพูจางๆที่พัดมากับละ หัวใจเขาเต้นแรงมากขึ้น ราวกับอยู่ในเส้นแบ่งบางๆระหว่างการถูกช่วย หรือการถูกเปิดโปตัวตนที่ซ่อนเอาไว้ตลอด มือของเธอเอื้อมมา ใกล้เข้า ใกล้เข้า จนเขารู้สึกร้อนเผาบนผิวแก้ และในวินาทีนั้นเอง เขาเห็นบางอย่างสะท้อนในดวงตาของเธอ บางอย่างที่ทำให้เขาหนาววาบตั้งแต่สันหลัดจรดถึงปลายเท้า รอยยิ้มเล็กๆที่ไม่รู้ว่าอบอุ่น หรือกำลังซ่อนอันตรายอยู่ข้างสระไอไม้ม้วน รอยยิ้มนั้น ปรากฏเพียงเสี้ยววิ แต่กลับฝังลึกในใจเขา เหมือนเงามืดที่แตะลงบนกระจกเยะ ชัชวาเผลอขยับตัวถอย หลังชนกำแพงปูนเย็นเฉีย ผิวสักๆบาดแผ่นหลัง ทำให้เขาสะดุ้ง เธอก้มลงเล็กน้อย สายตาจับจ้องเขาไม่กระพริบ เหมือนกำลังอ่านทุกความคิดที่เขาซ่อนไว้ ลมหายใจของเธอเข้าใกล้ จนเขาได้ยินจังหวะเบาๆ เหมือนเสียงคลื่นซัดทรายยามค่ำฉันเคยเห็นคุณที่นี่มาก่อน เธอพูดช้าๆเน้นทุกคำ เหมือนต้องการฟังปฏิกิริยาของเขา หัวใจเขากระตุก เส้นเลือดขมับเต้นตุ เขาพยักหน้าเพียงเล็กน้อย กลัวว่าเสียงตัวเองจะสั่น เธอนั่งยองๆตรงหน้า ดึงกระเป๋าผ้าขาดๆมาวางข้าตัว แสงไฟส่องให้เห็นรอยเย็บซ่อมหลายแผล เหมือนชีวิตเธอก็ถูกปะตะมาเช่นกัน คนส่วนใหญ่ไม่อยากคุยกับคนเร่ร่อ เธอพูดพลางมองฟ้า ดวงตาสะท้อนแสงส้มจากโคมถนน แต่คุณดูไม่เหมือนคนที่นี่เลย รู้มะ ชัชวากลืนน้ำลาย คอแห้งผากเหมือนกินทรา ความลับที่เขาเก็บไว้ กำลังสั่นคลออยู่ขอบริมฝีปาก เธอยื่นมือมา ไม่แตะตัวเขา แต่ใกล้พอให้เขารู้สึกอบอุ่นแผ่วๆเหมือนมีแสงอุ่นกำลังจะขยับผ่านปลายนิ้วเธอเข้าสู่ผิวเขา ฉันชื่อพริ เธอบอก แต่สายตายังคงจับจ้องเขา เหมือนกำลังเชื่อมโยงบางอย่าง เสียงรถมอเตอร์ไซค์ดังคลือผ่าน กลิ่นไอเสียตลับอวน แต่ท่ามกลางความวุ่นวาย เขากลับรับรู้ได้ถึงความเงียบแปลกประหลาดระหว่างเขาและเธอ คุณละชื่ออสรไม้มาลาย คำถามนั้น แทงใจเขา เหมือนมีดปลายแหลมที่แทงผ่าเปลือกที่เขาห่อหุ้มไว้ เขาอ้าปาก แต่เสียงไม่ออก เพราะถ้าเขาบอกชื่อจริง ทุกอย่างอาจพังทลาย ใบหน้าของพริมขยับเข้าใกล้ จนเขาเห็นเส้นผมเล็กๆปลิวตามลม สัมผัสแก้มเขาเบาๆ เหมือนขนนกแหบแห้งที่เฉียดผิว ในดวงตาของเธอ มีประกายบางอย่างที่ทำให้เขาขนลุกซู่ เหมือนเธอไม่ได้มองเขา แต่กำลังมองทะลุผ่านสิ่งที่เขาปลอมแปลทั้งหมด ฉันว่า เธอพูด เสียงเบาราวกระซิบ คุณไม่ได้จนสระแอใช่ไหม ลมหายใจเขาชะงัน ทุกกล้ามเนื้อค้างนิ่ง เหมือนโลกหยุดหมุก เธอขยับมือ ปลายนิ้วแตะแขนเสื้อเก่าๆของเขาเบาๆ ลากช้าๆ จนเขารู้สึกเหมือนกระแสไฟแล่นผ่านผี เพราะคนจนจริงๆ เธอเงยหน้ามาสบตา ดวงตาแหลมคมวาววับ จะไม่เดินด้วยแววตาแบบคุ หัวใจชวาเต้นแรงจนเจ็บอก ฝ่ามือเย็นเฉียบ ลมหายใจติดขัด โลกหมุนสั่นคลอ เธอเอียงใบหน้า ราวกับตั้งใจฟังเสียงหัวใจเขาเต้น รอยยิ้มมุมปากค่อยๆปรากฏ ไม่ใช่รอยยิ้มใสซื่ออีกต่อไป แต่เป็นรอยยิ้มที่ทำให้สันหลังเขาชาเยะ เหมือนเธอรู้ ทุกสิ่ง ที่เขาพยายามซ่อ และก่อนที่เขาจะถอนหายใจ หรือพูดคำใดออกมา เธอกระซิบชิดหู เสียงเบาราวลมหายใจที่เฉือนผิว ฉันรู้ว่าคุณเป็นใคร รอยกระซิบของเธอ ยังลอยวนในอากาศเยะ เหมือนควันบางๆที่ค่อยๆซึมเข้าโพรงหู ทำให้เส้นสันหลังเขาตึงขึ้นทีละนี้ ชัชวาหันหน้าช้าๆ ดวงตาเบิกกว้า ลมหายใจสะดุดเหมือนถูกดึงย้อ พริมยืนอยู่ใกล้มาก จนเขารู้สึกถึงไออุ่นที่แผ่ออกจากผิวเธอ ตัดกับลมค่ำที่วับเย้จนแขนลุกสู้ แสงไฟถนนกระทบใบหน้าเธอ เกิดเงาเล็กๆลากยาวตามสันจมูก ทำให้ใบหน้าเธอดูไม่เหมือนเมื่อครู่ ดูนี่ขึ้น แต่แฝงความลึกลับที่ทำให้เขาหายใจไม่ทั่วท้อ ทำไมถึงคิดว่าฉันเป็นใคร เขาพูดเบาๆ เสียงสั่นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน พริมไม่ตอบทันที เพียงมองเขา นานมากพอให้หัวใจเขาเต้นผิดจังหะ เหมือนเครื่องจักรที่เริ่มรวน เธอค่อยๆยืดตัวขึ้น ยืนเต็มความสูง แต่เงาที่ทอดลงบนพื้น กลับดูยาวและลึกอย่างประหลาด ราวกับมีอะไรซ่อนอยู่ในก้นลึกของตัวต่อ เธอหันหน้าไปมองถนน รถวิ่งผ่านทิ้งลมร้อนแผ่วหนึ่ง ทำให้เศษผมเธอปลิวกระทบแก้มเขา เหมือนหมึกดำแตะกระดาษขาวอย่างกระทันหัน คุณเดินอย่างคนมีภาระ เธอพูด เสียงนิ่ง แต่มีสั่นบางๆที่ชัชวาจับได้ ไม่ใช่ภาระของคนจนแต่เป็นภาระของคนที่ซ่อนไม่ตลอดชี เขานิ่ง นิ่งจนรู้สึกเหมือนเลือดไหลช้าน ความจริงที่เขาเก็บ กำลังถูกขุดด้วยคำเพียงไม่กี่พยา พริมก้าวเข้ามาใกล้อีกก้าว รองเท้าผ้าใบขาดปลายขยับบนพื้นซีเมนต์ เกิดเสียงกรึดเบาๆ เหมือนสัญญาณเตือนว่าอะไรบางอย่างกำลังจะเปลี่ย คุณไม่ใช่คนเร่ร่อ เธอพูดชัดขึ้น สายตาคมกริบ สั่นเล็กน้อยเหมือนซุ้มเสียงที่พยายามข่มความกลัด มือเธอยกขึ้น ปลายนิ้วชี้แตะเสื้อเก่าๆของเขา กดเบาๆ ลากผ่านผ้าขาดๆ เหมือนกำลังลอกหน้ากาออกจากตัวเขา ผ้านี้ เธอพูด มันขาดเพราะคุณตั้งใจทำให้ดูเอ ไม่ใช่ขาดจากการใช้นาน เส้นได้มันยังใหม่เกอ ชัชวาเผลอกลืนน้ำลาย ลำคอขยับขึ้นลงแรง จนเสียงดังในคออย่างชัดเจ พริมดึงมือกลับ แต่สายตายังตรึงเขาไว้ เหมือนกุญแจลับที่ล็อกหัวใจเขาแน่นขึ้นเรื่อ แล้วดวงตาคุณ เธอสูดหายใจ มันไม่ใช่ดวงตาของคนซี่หวัง แต่มันคือดวงตาของคนที่มีอะไรบางอย่างจะพังทนถ้าความจริงเปิดเผยออกมา ลมเย็นพัดตัดผ่านตรอก เศษใบไม้ปลิววนรอบข้อเท้าทั้งสอง เหมือนฉากที่กำลังถูกบีบให้แคบลง เข้าหาพวกเขาสอ ชัชวาพยายามพูด แต่ลมหายใจกระแทกอก คำถูกกลืนไว้ในลำคอ พริมก้าวใกล้จนปลายรองเท้าแต่ปลายรองเท้าเขา ระยะห่างเท่านั้น แต่ความรู้สึกเหมือนโลกหดเหลือแค่คนสอ เธอก้มหน้า กระซิบเบา แต่เสียงหนักจนแทงเข้ากลางใจ ฉันเห็นคุณตอนที่คุณให้เงินลุงขอทาเมื่อวาน หัวใจเขาแทบหยุด ลมหายใจสะดุด โลกหมุนเร็วเหมือนน้ำวน คนจนจะไม่มีวันหยิบเงินจำนวนที่คุณหยิบแบบนั้น เธอพูดต่อ ช้า ชัด เสียงเย็นเหมือนเหล็กกรีดกระจก มือคุณไม่ใช่มือของคนต้องดิ้รอด แต่มือของคนที่เคยจับปากกาเซอะไรใหญ่ๆ ชัชวามือเย็นเฉียบ เหมือนถูกแช่ลงในน้ำแข็ง ทุกประสาทสัมผัสสั่นพร่า พริมเงยหน้าขึ้น มุมปากยิ้มเล็กๆ ยิ้มแบบคนที่รู้คำตอบอยู่แล้ว แต่รอให้เหยื่อพูดออกมาเอง คุณคือ เธอขยับใกล้จนริมฝีปากแทบแตะหูเขา เสียงเบา ช้า และเฉือนลึก ชัชวา CEO บริษัทใหญ่ ใช่มะ หัวใจเขาเต้นกระแทก แรงจนเจ็บ ความลับอันหนักที่เขาแบกมา กำลังแตกออกเป็นเสี่ยงๆก่อนที่เขาจะตั้งตัวทัน พริมจับข้อมือเขาแน่น แรงกว่าที่เขาคิดว่าผู้หญิงตัวเล็กๆจะทำได้ เธอก้มหน้า เงาปิดทับดวงตา เสียงเธอแผ่ว แต่ลึก ถึงขนาดทำให้เลือดในตัวเขาหยุดนิ่งชา และคุณคงอยากรู้ว่าทำไมฉันถึงรู้เรื่องคุณมากกว่าที่คุณคิด เธอเงยหน้าขึ้น ดวงตาทั้งคู่วาวระยับ เหมือนกำลังเก็บบางอย่างไว้ บางอย่างที่ใหญ่เกินกว่าความลับของเขาเอง จริงๆแล้ว เธอพูด เสียงแทบไม่ต่างจากลมหายใจ ฉันไม่ได้พบคุณครั้งแรกในตรอกนี้หรอ แววตาของพริมสั่นระริกวาวลึก เหมือนผิวน้ำที่ถูกแตะแผ่วๆ แต่ใต้ผิวนั้น กลับซ่อนอะไรหนักหน่วงกว่าเงาสะท้อ ชัชวาเผลอขยับตัว ปลายเท้าถอยไปครึ่งคือ แต่กลับสะดุดขอบฟุตปา เสียงรองเท้ากระแทกพื้นดังตุบ ก้องในตรอกแคบเหมือนเสียงหัวใจเขาที่เต้นไม่เป็นจัน ข้อครั้งแรก เขาถาม เสียงแหบพร่า เหมือนถูกรัดด้วยเส้นด้ายบางๆที่ค่อยๆกระชันขึ้น พริมพยักหน้าเบาๆ ผมยาวปัดแก้ม กระทบเงาไฟ เกิดลายแสงที่ดูไม่แน่ว่าอบอุ่น หรือกำลังเตือนภัยเขาอยู่กันแน่ ใช่ เธอพูดช้า แต่มั่นคอ เสียงไม่สั่นแม้แต่น้อย ฉันเห็นคุณมาก่อนหน้านั้นนานแล้ว เขากลืนน้ำลาย รู้สึกได้ว่าคอแห้งร้อน ทั้งที่อากาศรอบตัวเย้จนลมหายใจกลายเป็นควันจางๆ ทอที่ไหน เขาถาม แต่รู้สึกถึงแรงสั่นบางๆที่วิ่งขึ้นจากฝ่าเท้า เหมือนพื้นใต้เขากำลังจะสั่น พริมยิ้ม ยิ้มที่ไม่เหมือนตอนแรก ไม่ใช่ยิ้มประหม่าของหญิงธรรมดา แต่เป็นยิ้มที่เหมือนคนกำลังกุมไพ่บางอย่าง ไพ่ที่อาจทำลายโลกของเขาทั้งสระไอไม้ม้วน ที่ลานจอดรถชั้นใต้ดิน เธอบอก สายตาไม่ละไปแม้เสี้ยววิ วันที่คุณนั่งอยู่ในรถสีดำหรู มองออกมาทางกระจก เหมือนคนที่กำลังคิดหนักกับเรื่องบางอย่าง หัวใจเขาหยุดเต้นไปหนึ่งจัด จากนั้นก็เต้นแรงขึ้นอีกหลายเท่า แรงจนหน้าอกตึงจนเจ เขาเคยอยู่ตรงนั้น จริง และมันเป็นวันที่เขาตัดสินใจปลอมตัวเป็นคนจากครั้งแรก แต่ว่าเธอ รู้ได้ยังสระไม้มาลาย พริมก้าวอีกก้าว ใกล้พอที่เงาของเธอทาบทับเงาของเขา รวมเป็นเส้นเดียว คุณคิดว่า เธอพูดเบาๆ แต่เสียงเสียดผ่านลมจนเหมือนกระซิบใกล้หู คนธรรมดาอย่างฉันจะจำคุณไม่ได้ เธอก้มลง สายตาเฉี่ยวขึ้น เหมือนคมมีดบางๆที่กรีดผ่านชั้นผิวหัวใจ ชื่อคุณ หน้าอกคุณที่ขึ้นข่าวธุรกิจ ภาพคุณในป้ายประชุ รัศมีที่คุณพยายามดับด้วยการแต่งตัวโท คิดว่าฉันจะไม่เห็น ชัชวารู้สึกเหมือนเลือดในกายไหลช้า หนัก หนืด เหมือนน้ำมันเก่าที่ค้างในท่อมานา แต่ทำไม เขาพูด คำขาดกลางคอ คุณถึงสนใจฉัน พริมเงียบ แต่แววตาเธอเปลี่ยน เหมือนมีบางอย่างสั่นอยู่ในนั้น ทั้งวัน ทั้งเจ็บ ทั้งเก็บงำความลับไว้ลึกเก้อ แล้วเธอก็พูด สั้น ชัด และหนักพอจะทำให้เขาชะงัน เพราะคุณ เธอเงยหน้า ลมหายใจร้อนวูบหนึ่งเฉียดแก้มเขา คือคนที่ฉันติดตามมาโด โลกหมุนช้าลง เสียงถนนเงียบไปจนเหมือนมีใครปิดสวิตช์ เหลือเพียงเสียงหัวใจเขา เต้นดังจนเหมือนกำแพงทั้งตรอกจะสัตตาม ติดตาม เขาทวนคำ ไม่ใช่เพราะไม่เข้าใจ แต่เพราะไม่อยากเชื่อ พริมยืนนิ่ง ใบหน้าครึ่งหนึ่งอยู่ในเงามืด ครึ่งหนึ่งในแสงไฟ เหมือนสองตัวตนที่ซ้อนกันอยู่ในคอเดียว เธอขยับปาก คำที่กำลังจะออกมา คือคำที่จะพาเรื่องราวของเขา เข้มขึ้น ลึกขึ้น และอันตรายกว่าที่เขาคิดไว้มาก เพราะจริงๆแล้ว เธอกระซิบ เสียงเหมือนซ่อนแรงสั่นสะท้านอยู่ข้างใน ฉันมีเรื่องของคุณที่คุณไม่รู้ว่ามันเคยเกิดขึ้นมาก่อน แววตาเธอไม่ใช่แค่รู้ แต่เหมือนกำลังรอ รอให้เขาจำบางอย่างที่เขาอาจเคยลืมไปโดยไม่ตั้งสระไอไม้ม้วน เธอจ้องเขา นิ่ง แน่น เหมือนมองลึกเข้าไปถึงส่วนที่เขาซ่อนจากโลกมานา คุณไม่รู้ตัว เธอพูด แต่เราเคยเจอกันมาก่อนหน้านี้นอมาก แสงไฟถนนสั่นระริก เหมือนหัวใจชวาที่เต้นไม่เป็นจังหวะ ขณะที่คำของพริมลอยค้างในอากาศเย็นเฉีย เธอมองเขา นาน จนเขารู้สึกเหมือนเวลาถูกยืดออก เหมือนโลกทั้งตรอกหยุดเคลื่อนไหว เหลือเพียงลมหายใจสองคน สลับกันแผ่วเบาในความมืดบางๆ เมื่อหลายปีที่แล้ว เสียงพริมสั่นเล็กน้อย ไม่เหมือนก่อนหน้า ไม่ลึกลับ ไม่กดดัน แต่สั่นเหมือนคนที่กำลังเล่าเรื่องที่ฝังลึกในใจมายาวนาน คุณเคยช่วยเด็กผู้หญิงคนหนึ่งไว้ที่ตลาดไนท์ตอนโดนไล่โกงเงิน ชัชวาชะงัก ภาพเลือนๆในอดีต เด็กตัวเล็กผมยุ่งเสื้อเก่า น้ำตาคลอ และเขาที่เพิ่งเริ่มเป็นผู้บริหารใหม่ๆกำลังเดินผ่าน ก้มลงให้เงินและบอกให้เธอกลับบ้าน เขาหลุดกระซิบ เสียงแทบไม่ออก นั่นคือ พริมพยักหน้า ดวงตาใสขึ้น รอยสั่นในแววตาค่อยๆจาง แทนที่ด้วยความอบอุ่นลึก ลึกอย่างที่ทำให้ความเย็นของตรอกเหมือนละลายไปทีละนี้ ฉันเอง เธอพูด เบา แต่หนักแน่นพอจะทลายกำแพงทั้งหมดที่เขาสร้างขึ้น ลมเย็นพัดเข้ามา แต่เขากลับรู้สึกอุ่น อุ่นจนหน้าอกแน่นขึ้น คล้ายความโล่งใจที่เขาไม่เคยรู้ตัวว่ารออยู่ ฉันโตมาแบบลำบาก แต่วันนั้น วันที่คุณช่วยฉันทำให้ฉันเชื่อว่าโลกยังมีคนดีอยู่จริง ชัชวาไม่พูด เพราะคอเขาแน่นเกินกว่าจะเปล่งเสียง ลมหายใจหนัก แต่ไม่ใช่เพราะความกลัว เป็นเพราะความจริงแท้ ที่กำลังเชื่อมเขาเข้ากับเธอ ลึกเกินกว่าชื่อ ฐานะ หรือหน้ากากที่เขาเคยสวม พริมมองเขา ยิ้มเล็กๆ ยิ้มที่ไม่ซ่อนอะไรอีกต่อไป คุณปลอมตัวเพราะอยากรู้ว่า ยังมีใครรักคุณโดยไม่สนสิ่งที่คุณมี จริงไหม เขาพยักหน้า ช้า เหมือนคนที่กำลังยอมรับบางอย่างครั้งแรกในชีวิต แล้วตอนนี้ เธอพูด ก้าวเข้าใกล้อีกก้าวใกล้พอให้ไออุ่นของเธอแตะไหล่เขา คุณก็เจอแล้ว หัวใจเขาสถาน แต่เป็นความสถานที่นุ่ม อ่อน อบอุ่น เหมือนผ้าห่มคลุมแผลที่เคยเปิดอยู่มานา เธอยื่นมือมา นิ้วอุ่นแตะหลังมือเขาอย่างแผ่วเบา พอให้รู้ว่าเป็นการเลือก ไม่ใช่ความบังเอิญ ถ้าคุณยังอยากเป็นคนจนอยู่ในสายตาคนอื่น เธอกล่าว เสียงไม่สั่นอีกแล้ว ฉันก็จะยืนข้างคุณ ในฐานะคนธรรมดา ที่รักคุณแบบที่คุณเป็นจริงๆ ชัชวาหลับตา เหมือนปลดภาระที่แบกไว้หลายปี ลมหายใจออกเบาๆ แต่อุ่นจนเห็นเป็นไอในอากาศ เขาเปิดตา สบตาเธอ แววตาที่สะท้อนทั้งอดีตอนาคต และความผูกพันที่เกิดขึ้นตั้งแต่วันที่เขาไม่รู้จักเธอ มือเขากำมือเธอเบาๆ แน่นพอให้เธอรู้ว่าเขาเลือกแล้ว งั้น เขาพูด น้ำเสียงนิ่ง แต่เต็มไปด้วยความหมาย เรามาเริ่มต้นกัน แบบคนธรรมดา แต่ด้วยหัวใจที่จริงที่สุด ได้ไหม รอยยิ้มพริ้มกว้าง อบอุ่น บริสุทธิ์ เหมือนแสงแรกของเช้า ที่ส่องเข้ามาในตรอกมืดแห่งนี้ ลมค่ำพัดผ่าน เสียงเมืองไกลๆกลับมา แต่ทั้งคู่ไม่สนใจอีกต่อไป เพราะความรักครั้งที่1,000ความรักที่ไม่ได้เกิดจากทรัพย์สิน หรือชื่อเสียง ได้เริ่มขึ้นแล้ว ในตรอกเล็กๆ ระหว่างคนสองคน ที่ต่างเคยหลงทาง แต่ในที่สุดก็พบกันถูกวัน ถูกเวลา และถูกหัวใจ จบบริบูรณ์